ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยครับผมนะวันนี้เดี๋ยวผมฟรีโต๊ะกันเช่นเคยนะครับผมนะในวันนี้ทุกคนนะผมก็จะมาแปลงร่างเป็นคุณครู miss circle กันนะครับผมอ่าในวันนี้ครับทุกคนผมก็จะมาสอนเพื่อนๆของผมนะครับอ่าด้านหลังของผมก็เป็นโรงเรียนนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะพาทัวร์โรงเรียนที่ผมจะสอนเพื่อนๆก่อนละกันนะครับทุกคนคือเจ้า miss circle เนี่ยทุกคนนะครับเขาจะเป็นคุณครูที่แบบว่าใช้คือเขาจะสอนวิชาคณิตศาสตร์นะครับผมนะแต่ว่าในวันนี้ก็ทุกคนคือผมจะสอนวิชาวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับผมว่าแต่ปูมาจากไหนวะเนี่ยไอปูออกจากโรงเรียนฉันไปนะโอเคส่วนคำถามประจำคลิปนี้นะครับมีคำถามว่าถ้าเอาน้ำแข็งไปปลุกเสกลงมนต์ดำจะเป็นอย่างไรนะครับอ่าถ้าทุกคนรู้ก็คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับผมโอเคก็แผนของผมในวันนี้คือการแบบว่าสอนวิทยาศาสตร์ก่อนละกันนะครับผมนะอ่าแล้วก็ชั้นบนนะทุกคนมันก็จะเป็นห้องอ่าห้องคณิตศาสตร์ทุกคนนี่ซึ่งเป็นวิชาของ miss circle อยู่แล้วนะครับผมอ่าในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปช่วยนะผมนะอาจจะผสมแกล้งเล็กน้อยครับทุกคนนะโอเคครับทุกคนใครที่ชอบคลิปแบบนี้ทุกคนผมขอคนละหนึ่งไลค์เป็นแรงใจกับฟรีโต้หน่อยนะครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปกันดีกว่าครับผม let's go
โอ๊ยเพื่อน
โอ้ ย
เฮ้ยชนชน
โอ๊ยกินเหล้า
ชนเว้ย
เอ้ยชนเว้ยชนเว้ยต้อง
โอ๊ย โอ๊ยกินไม่ไหวแล้วไอ้ก้องเรากินมาตั้งนานแล้วเนี่ยตอนเมา
ต้องเย็นวางเพื่อนเย็นวาง
โอ๊ยยัน
ยังวาง
เออ
หว่างบ้านเลยเนี่ยโอ๊ยเมาเมา
เฮ้ยพวกนี้มันทำอะไรกันเนี่ยทุกคนมามากินเหล้า
โอ๊ยนี่ก็สว่างแล้วนะเพื่อน
โอ้
ได้ไงผมจะต้องพาพวกนี้ไปโรงเรียนเว้ย
ยสว่างไว้จังอ่ะโอ้ย
โอ๊
โอ้ย
ยหน้าตาฉันแบบ
อืม
เสียงดังจังเลยผมต้อง
ไม่ไหวแล้วอะเพื่อนมันกินไปอีก
โอ้
นี่นี่นี่
นานถึงเมื่อไหร่
โอ๊
ไป
ยโอ้ย
เนี่ยโอ๊ย
กลับ
ย ๆ ๆๆๆ
โอ้ย
ๆ เฮ้ยใคร
ไปโรงเรียน
เป็นไร
โอ้
กลับไป
ทำอะไรอะ
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โรงเรียนซะกลับไป
เฮ้ยใครเมาแล้ว
โอ้ยเป็นไร
โรงเรียน
อาละวาด
เนี่ยโอ้ย
โอ๊ยเป็นไรเนี่
ไปโรงเรียน
ย
ผมว่าเราเมากันเกินไปแล้ว
ซะไอ้พวกเด็กเด็กเวร
ใคร
พวกเรา
จู่ๆ
มาไล่เราออก
นี
น่าจะหลอน่เกินไปวะเพื่อน
จากร้านวะ
ทุกคนผมต้องพาพวกนี้ไปโรงเรียนเว้ย
ไปไปไป โอ้
นี่มันเช้า
ย
โรงเรียนผมอยู่ตรง
แล้วพวกเรากิน
ขอขอ
ไหนอะ
เช้าเลยเหรอเนี่ย
เอาขอเอาหน้าจุ่มน้ำก่อนจะได้หายเมา
เออ
นี่จุ่มด้วย
เออ
เอ
เออสั่งยังกล้อง
ส่างแล้ว
อ
เออ
โอเคโอเค
ไปดีกว่า
ไปไป
เออนี่เพื่อน
มา ๆ ๆเขาบอกว่า อะไรเหลา
แล้วจะบอกนะจะให้ขึ้นรถเนี่ย
เออ
เขาบอกว่าเมาไม่ขับ แต่ว่าผมไม่ได้เมาไง
เออใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยไอ้พวกเด็ก
เพื่อนโอ้
มาเล
ยไม่
เกเร
ย
นั่ง
เป็นไร
พวกเด็กเกเรต้องโดนคุณครู
หลังไปด้วย
มา
มิสเซอร์
เออ
โอ้ยโอ้
เคิล
เอ้ยเอ้ย
ยโอ้ย
ดัดนิสัยซะแล้ว
ไอ้เมาไอ้เมาไอ้กล้อง
นี่นายซื้อใบขับขี่เปล่าวะ
เออ
ไหวปะเนี่ยเพื่อน
เพื่อน
นิดหน่อยๆ
หนู
เฮ้ย ตรงนี้อะไรไหม้วะ
เออ
เอ
ไหนวะโอ้ย
อช่างมัน
โอ้
ไฟ
เถอะเพื่อน
อันนี้เป็นจรวดหรือเปล่า
ไหม้โอ้ยไม่มีอะไรไหม้หรอกช่างมัน
ปล่อยมันไม่ไป
เขาบอกว่าขับไม่เกิน หกสิบขับ
โรงเรียนนี่ไงโรงเรียนโรงเรียนอยู่นี่ทุกคนเราต้องแปลง
ไม่เกิน หกสิบอา
โอ
ร่างตรง้นี้
เราเองขับไวไม่
ย
เลย
ได้เพราะว่ารถมันแรงได้แค่นี้นะโอ้ยเพื่อน
เอ้ย
โอ๊ย ๆ
ข้างหน้านั่นใครอ่ะ
มีสัตว์ประหลาดข้างหน้าหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ย
ใครวะ
พวกเราไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมเนี่ยเพื่อน
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย ใครอะ
ชนไปเลย
สวัส
สวัสดีหนูหน
สวัสดีหูนูๆไอ้กล้องมันคือใครวะนั่น
เอ๊ะ เขาใคร
มาเข้าเรียนแล้วสินะ
มาเข้าเรียนเรียนแล้วสินะเอ้ยอ
ฮะ
ฮะ
ย่าบอกนะคืออาจารย์เหรอคนเนี้ย
ฮะ
ตามครูมาเลย
เอ้ย
เฮ้ย ไปสิ ไปสิ ไปครับจารย์ไปเลย
นี่จะให้พวกหนูเรียนเหรอเนี่ย
เออ
ได้แล้ว
โอ้ยยังไม่ทันสั่งเลยเนี่ย
รู้ไหมเนี่ย
เฮ้ยจะให้
ตอนเนี้ย
เฮ้ยอย่ากินเหล้ามาไอ้กล้องไอ้ฟอร์ด
พวกนายมาเรียนที่โรงเรียนของฉัน
อย่า อย่าให้เขารู้สิว่าเมาอะแต่ว่าแต่ว่าแบบว่า
โอเคโอเคโอเคเพื่อน
จอดรถลงลงอึ๊บ
กลิ่นเหล้าหึงเลยว่ะ
เขาไม่รู้หรอกดีครับอาจารย์ดีครับดีครับ
อ๋อ
สวัสดีครับวัน
อาจารย์
ครับ
นี้มาสายโอ้ยก็ไม่สายนะ
อันนี้มา เอ อก็ไม่สายนะอาจารย์ก็แค่เที่ยงเองอาจารย์
เออ ไม่ถ่ายเท่าไรครับจารย์
ไม่สายครับ
คุณครูคุณครูจะสอนอะไรหนูวันนี้
เอาล่ะ ไปเปลี่ยน
เอาละ
เอาล่ะ
อะไรครับ
เอา
เปลี่ยน
ผม
ล่ะ
ชุดกันก่อน
เอาล่ะนักเรียนฟังครูนะครับ
ไปเปลี่ยนชื่อกัน
ไปเปลี่ยนชุดกันก่อน
อ่า
ก่อนอ่ะ
โอเคครับ
เพื่อน
ได้ครับ
เราต้องไปเปลี่ยนห้องน้ำไม่งั้นพวกเองจะดูตองเปลี่ยนชุดไม่ได้นะ
เออ อืม
เดี๋ยวผมเปลี่ยนเปลี่ยนตรงนี้นะอย่าเพิ่งแอบมองนะ
อืม
เอ้ยเป็นตรงนี้เหรอ
ได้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  โอเคกล้อง
อ้า
เฮ้ย
ดู
เอ้ย
เฮ้ย
ชุดหมดตัวซั่วเลย
อ่าเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นยูนิฟอร์มแล้วดี
ปอดเปลี่ยนดิ
ตอบคำถามกัน
มากเด็กชายกล้อง
เอิบ
ก่อน
ตอบคำถามอะไร
เอิบบิ้งนี่
เดี๋ยวรอให้เพื่อนผมเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนด้วย
เปลี่ยนชุดแล้ว
ชุดก่อนนะตองเปลี่ยน
เปลี่ยนด้วยครับ
ตองเปลี่ยนชุดเลย
เร็วเปลี่ยนเร็ว
หนูเปลี่ยนตรงนี้เลยนี่เป็นไง
ปึ๊บ
อ่
ล่ะ
โอ
า
โอ้ชุดตองน่ารักจังเลยอ่ะอืม
้ เอ้ยตรงนี้มีคำถามมาดิมานี่ดิ
เฮ้ยไหนคำถามเขาว่าอะไรอ่ะ
ไหนไหน
เฮ้ยเดี๋ยวคำถาม
เฮ้ย
คำถาม
มาไอตองอ่านดิตามมันมองอยู่
อะ อะไรเอ่ยโอ้ยโอ้ยตาไหลถ้าเอาน้ำแข็งไปปลูกเสกลงมนต์ดำจะเป็นอย่างไรเออ
อืม
อืมจะเป็นยังไงอ่ะตอง
เออ
ตองว่ามันก็หายจากเอิ่มอะไรวะช่างมันเถอะ
ไอ ไอ้นี่น้ำแข็งใสหรือเปล่าคุณครู
ตองตอบไม่ถูก
อืม
เฮ้ยนายคิดได้ไงเนี่ยกล้อง
ใช่เหรอ ทำไมถึงเป็นน้ำแข็งใสอ่ะก้อง
เพราะว่าเราไปปลุกเสกก็เลยก็เลยใสไง
อ๋อใส่เหมือนไสยศาสตร์อะไรงี้ปะ
ถ้าเอาไปปลุกเสก
ห้องวิทยาศาสตร์เอ้ยพวกเราไปเว้ย้
เอ ยกล้องนายเก่งวิทยาศาสตร์ใช่ไหมเพื่อน
เชิญ ห้องวิทยาศาสตร์
ครับนั่งหน้าเลย
หนูขอนั่งหน้าเหมือนกัน
อ่าผมขอนั่งตรงนี้
นี่ ในฟอร์ดโอ้ยฟอร์
นี่
เข้าครับ
ดอยู่ข้างนู้นเลย
อาจารย์ครับแล้วเดี๋ยว
หนูหนูว่าหนูไปนั่งข้างหลังดีกว่านี่
เออ
เช็คชื่อกันก่อนเด็กหญิงต้อง
เออหญิงต้อง
มาครับเด็กชายต้องมาค่ะ
มาครับ
เด็กชายบอร์ดมาครับมาครับอาจารย์
มาครับ
อาจารย์ครับผมขอเป็นหัวหน้าห้องนะ
อ้าว
เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมกล้องถึงอยากเป็นหัวหน้าห้องอ่ะเพื่อน
ผมมีความเป็นผู้นำ
ไม่
อืม
หนูเออ
เดี๋ยวผมบอกชั้นให้ก่อนนะนักเรียนทุกคนทำความเคารพ
เออ
สว
สั
สด
สวัสด
วัสดี
คร
ีค่
คร
อ่
ะ
ับ
ับ
าดีมากดีม
สวัสดีครับอาจารย์
โอ้ยโอเคครับ
าก คำถามแรกเกี่ยวกับโค
คำถาม
คำถามแรก
วิด
เออ
ครับผมอาจารย์เกี่ยวกับโควิดโอ้เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับ โควิด
โอ้โห
โรคระบาดเลยอ่ะมันจะไหวอ่ะอาจารย์
ความรุนแรงของโควิดเกิดจากอะไร
ใครจะไปรู้เนี่ย
เออ
หนูว่าหนูตอบเลยดีกว่า
เอาตองตอบเลย
ความรุนแรงของโควิดเกิดจากอะไรมันเกิดจากแรงงานสิบแปดครับอาจารย์
ความแรงของโค วิด
เป็นเพราะแปด
ฮะสิบแปดอะไรอ่ะ
มันเกิดเออทำไมทำหน้าอย่างนั้นเนี่ยเฮ้ยถูก
เออ
อะไรอ่ะ
ต้องด้วยเนี่ย
เอ้าเอ้ยอะไรอะไรคือแรงงานสิบแปดอ่ะ
เฮ้ย ไอ้ฟอร์ดทำไมทำหน้าอย่างนั้นโอ้
มันก็งงอ่ะ
อืม
ฟอร์ดทำหน้าเหมือนเกย์เลย
เฮ้ย
เอ้ยอะไร
แล้ว
จานครับจานเมื่อกี้ผมไปกินข้าวมาจานกินนมแก้วไหม
ใช่หนูหนูก็มีนะอาจารย์
อืมเอ้ยกินทางเอ้ย กล้อง
อัน
โอ้ยชวนจานกินเบียร์
เป็นแรงงานของสิบแปด
ชนกันเปล่า
เอ้ยเป็นแรงงานของสิบแปด
เฮ้ย
เป็น
เอ้ย
เฮ้ยใช่
แรงงานของสิบแปด
คำตอบหนูถูกต้องด้วยเนี่ยอาจารย์
เอ้ย โอ้ยอาจารย์ยิ้มด้วยอาจารย์โอ้
ทำไมหนูเก่งเก่ง
อาจารย์ครับอันนี้เป็นที่เป็นเสียงออกมานี่เป็นคำตอบจากนักนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ
อาจารย์ น่าจะเป็น
ใช่
ใช่อื
โอ้โหนัก
ว่าแล้ว
ม
วิทยาศาสตร์แล้วเนี่ย
ไอน์สไตน์เอ้ยระดับไอน์ส
ครับ
โอ้โห
ไตน์เลยนะเพื่อนโอ
แรงงานของสิบแปด
้
คำถาม
เพลง
ของที่
ที่
คำถามที่
อะไร
สอง
สองเดี๋ยวผมตอบเองคำถามเนี่ย
สอง
คือเพลงของนก
อ่า
ใน
<laughs>
เพลงอะไรคือเพลงของ
เพลงอะไรคือเพลงของนก
เกี่ยวอะไรกับวิทยาศาสตร์
เพลงอะไรของเพลง
เพลงอะไรวะ
ฮะเพลงอะไรอ่ะ
เพลงเพลงนกหัวจุกป่ะครับอาจารย์
เออเออใช่ใช่ใช่เพลงนกหัวจุกหรือเปล่า
เออ ๆ ๆทำไมอาจารย์ยิ้มอย่างงั้นน่ะ
ใช่ไหมครับอาจารย์มันคือเพลงของผิด
โอ้โฮอาจารย์ ผิดเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
นี่มันเพลงอะไรอะครับอาจารย์
เออ
Oh my god
มันดูหน้าตองเนี่ย
อาจารย์ อ๋อนี่เพลงของนกเหรอ
เฮ้ย
เอาละ
โอ้
ไปเรียน
เพื่อนมาตอบอะไรกันเนี่ย แล้วเพลงเมื่อ
กันนิด
เอาละ
กันเถอะ
กี้คือเพลงอะไรเนี่ย โอ๊ย งง
อาจารย์ครับเมื่อไหร่จะพักเนี่ยไปเรียน
ไอ้งานนี้กันเอา
อ้าว เรียนคณิตต่อแล้วเหรออาจารย์
โอ้โห
อาจารย์
วิทยาศาสตร์รอบตัว
อาจารย์ผมเข้าห้องน้ำก่อนนะเดี๋ยวผมมาเอาผมมา
เอา
ไม่ ไม่ฟังจะขึ้นไปเลยไหนอ
เข้าน้ำก่อนนะ
เข้าห้อง
ห้องนี้เหรออาจารย์
ครับ
ภายในสามนาทีนะ
โอ้ย
อาจารย์งั้นเข้าห้องน้ำ เข้าห้องภายใน สาม นาทีเฮ้ยหนูนั่งตรงนี้
นี่เอ้ยกล้องไปไหนเพื่อนนั่งก่อนเดี๋ยวโดนทำโทษ
เข้าภายในสามนาทีไงเดี๋ยวผมตามไป
หนูนั่งตรงนี้
อืมครับอาจารย์
อ่า
เด็กชายก้องไปอ้วกอยู่ครับอาจารย์ เพราะว่าเด็กชายก้องมันกินเหล้า
เอออาจา
เออ
รย์
เอ๊ย ๆ ๆ
ไอ้กล้อง
เอ๊ย ไอ้
เฮ้ย
โอ
ก้อง
เด็กชายก้อง
้
ทำไมนายเป็นเงี้ย
เด็กชายก้อง
นี่เดี๋ยว
เอ้ย
มาพบ
เด็กชาย
ครับ
ครูที่
ก้อง
ผม
ห้อง
อาจารย์เรียกแล้วเนี่ย
กิน น้ำเก๊กฮวยครับ
ปกครอง
ไอ้หวยมาพบครูด้วยโอ้
มาพบครูที่ห้องปกครอง
โหกลิ่นกลิ่นหึงเลยไอ้กล้อง
โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเจอกันนะเว้ยเข้าห้อง
คน
เอ้
นี่ๆ
ปกครอง
ย
เราจะไปดู
ว่ะ
เอ้ยทำไมใดเลยดูไม่เดือดไม่ร้อนกับ
ด้วย
เฮ้ยพวกนายยืนรอข้างหน้านะเดี๋ยวอาจารย์ว่า
ห้องปกครอง เฮ้ยต้องต้องต้องอย่าอย่าเพิ่งอย่าเข้าไปเราแอบดูตรงนี้แหละ
ครับครับว่าไงครับอาจารย์
เราแอบดูตรงนี้แหละ
ว่าไงครับ
เราจะแอบฟัง
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย อาจารย์ตบผมเฮ้ยช่วย
ลงโทษนักเรียน
เอ้
ด้วย
ลงโทษ
ยเอ้ยไอ้กล้องโดน
เฮ้ย
นักเรียน
อาจารย์ทำโทษเฮ้ย
ไปละกันเอาโทรศัพท์มาถ่ายเอากล้องมาถ่ายเลย
เอ้ยไม่มี
เฮ้ยถ่ายรูปเร็ว
ลืมไว้ร้านเหล้าอ่ะลืมไว้ร้านเหล้าอ่ะต้อง
ฟอร์ด
เฮ้ยคุณมาตบผมอย่างนี้ไม่ได้นะ
นี่เดี๋ยวหนูจะถ่ายคลิปเลยนะอาจารย์เอ๊ย
เอ้ย
อย่าทำเด็ก
เอ้ยอาจารย์ทำเด็กอ่ะ
เอาโอริโอมาเอาโอริโอ
เฮ้ยคุณเอาโอริโอมา
เอาโอรีโอมา ใครมีอะแต่ก่อนมีโอรีโอไหมเนี่ย
อ๋อโอริโอเอาเรา
มีแต่เบียร์ดิตองเก๊กฮวย
นี่คือโทษ
กินกินเบียร์
อืม
ของคน
แทนก่อนได้ไหมครับ?
นี่คือโทษของครับผมเอาโอริโอไป
ที่แอบ
เฮ้ยนี่ไง
เลยครับอาจารย์
ไอ้ก้องมีโอรีโอด้วย
ที่แอบโอริโอไว้อ๋อเอา
ที่แอบ อ้าว
อืม
ไอ้ก้อง
เอาล่ะไป
เอาไม่ใช่เรื่องที่ผมกินเหล้าเหรอครับ
ไป กัน
อ้าว
เอาล่ะ ไปกันนักเรียนอ้าว
ออกไปกันเรื่องเอ้า
โอ้เหมือนคุณคุณครูเขาจะไม่ถือสานะ
ไปเรียนกันไปเรียนกัน
เออเฮ้ยจะแปลว่ากินเหล้าได้กินโอริโอไม่ได้ไงอย่างนั้นเหรอ
นี่มันห้องคณิตศาสตร์เหรอเนี่ย หนูจะวิ่งเล่นบนโต๊ะ
โอ้
เอาล่ะ
นะเป็นโต๊ะเรียน หนูชอบ
เอาละ
ลืม
เอาละ
เล่นบนโต๊ะ
แนะนำตัว
ลืมแนะนำตัวโอเคครับ
หรืออ๋อเออใช่
オリバー
อาจารย์
อาจารย์
What are you doing?
อา
ฮะ
จารย์พูดอีกทีสิครับ
ジップ、オリバー What are you doing?
What are you doing?
What are you doing โอ้
What are you doing อะไร
โอ้โห
ก่อน
เป็น
พูดอะไรของ
มันเป็น
แล้วก่อนหน้านั้นเขา
เขาวะ
ภาษามันภาษาอังกฤษสำเนียงญี่ปุ่นนะ
พูดอะไรอะ
ฉันฉันเป็นคนญี่ปุ่น
เพื่อน
ฉันเป็นคนญี่ปุ่น
ฉันเป็นคนญี่ปุ่นเฮ้ย
ญี่ปุ่น
เอาล่ะ
อ๋อ
ว่าไอโหฟังยากหน่อยอาจารย์ครับขอขออีกทีหนึ่ง
เอาล่ะคำถาม คำถามแรกอ่ะอ่ะ
ジップ、オリバー What are you doing?
เอาเอา What the เขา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 
What are you doing?
น่าจะถามว่า What are you doing
เอาเป็นว่าช่างเถอะเอาคำถามแรกเลยอาจารย์
ตอนนี้
เจ็ดว่าไง
สิบแปดครับ
สิบเจ็ด ถึงสิบแปดครับอาจารย์
ジップ、オリバー What are you doing?
เอ่อเอ่อ
อ่ะ
ถู
จิบปึ
อาจารย์พูดอะไรเนี่ยอืมหนูงงนะอาจารย์พูดอย่างเงี้ยเนี่ยอาจารย์
กถูกครับถูกครับถูกครับ
ใช่
อืม
อาจารย์มันง่ายไปหรือเปล่าผม
เป็นแรงงานของสิบแปด
เป็น
นะ
อา
แรงงานสิบแปดอ๋อสิบเจ็ดบวกหนึ่งมัน
อ๋
อ๋
เป็นแรงงานของสิบ
อ
อ
แปด
อ๋อ
อ๋อใช่ครับ
อื
อาจารย์เป็นอย่างงี้
อ๋อ มัน
ม
นี่เองหนู
มันเป็นเกร็ดเชื่อมโยงนี่
หนูนั่งดี ๆแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมเปิดหนังสือมาดูก่อนแป๊บนึงคำถามที่สองเดี๋ยวจดไว้ก่อนจดไว้
หว่า
คำถามที่สองเป็นแรงงานของ
ก่อนอืม อืมอืม
นี่หนูดูหนังสือด้วยดีกว่าอาจารย์
สอง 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 สี่ สอง
อืม
สี่ สี่ สี่หนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่สี่
อะไรสอง
สองสอง
ส
สองคูณสองสอี่งสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบได้สิบครับอาจารย์
สอง ได้สิบครับอาจารย์ใช่เปล่าวะ
ตองว่ามันน่าจะผิด
ขอเปิดหนังสือก่อน
ทำไมผิดทำไมอ่ะ
สองคูณ
ジップ、
ทำไม
สองได้สี่
オリバー What are you doing?
แล้ว ก็สี่คูณ สอง เป็น สิบหก สิบหก
เป็นแรงงานของสิบ
ตอนนี้ผม
คูณ
แปด
อ้าว
ฮะ
เป็นยังไงผมสิบแปด
<laughs>
ทำไมสิบแปดอ่ะ
อาจารย์ดูสูตรคูณนี่เนี่ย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 มั่วปะเนี่ย
อืม
แปดสอง
ต้อง
สิบหกเอ่อ
คำถามที่สาม
หนูว่าอาจารย์น่าจะผิดเหมือนกันนะ
เอ้ยผมว่าจานมั่วนะ อืม
คำถามที่สาม
มันน่าจะได้
Skibidi คูณ Skibidi
คำถามที่สาม
ครับ
ได้
ครับ
ว่า
เท่าไหร่
อาจารย์มีอะไรบ้างครับ Skibidi คูณ Skibidi
คูณ Skibidi ได้เท่าไร
มันมันจะเป็นอย่างนี้เว้ย
Skibidi Skibidi โดบโดบโดบ yes yes yes
เอ๊ย
มันเอ้ยมันจะแบบ Skibidi มันคือโถส้วมเอ้ย Skibidi ดอบดอบดอบ
ไม่
yes โอ้ย
Oh my god
เอ้ยเอ้ยเออเออ Skibidi ดอบดอบดอบ
โอ้ๆ ๆ ๆ อาอาจารย์อาจารย์
yes yes หนึ่งเออ
เอ๊ะแล้วผม
อย่าล็อก
เออ
ตอบถูกสินะ
อย่างงั้น
เอ้ย
อาจารย์ล็อกอย่างงั้นเกือบโดนหน้าพวกหนูแล้วเมื่อกี้
โอ้
คุณถูก
คุณ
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 ถูก
ถูกเอ
ถูก
้
ต้องเลย
ยกล้องนายเอาอ่ะเอ้ยนายแม่งโคตรเก่งอ่ะเพื่อน
เก่งมาก
ดีใจด้วย
ขอบคุณมากครับ
Skibidi ดอบดอบ yes yes ใช่ไหมอาจารย์
จาน จานจานนี่ผมก็เรียนตั้งแต่เช้านี่กลางคืนแล้วไม่ปล่อยผมอีกแล้วเนี่ย
เรา โอ้ ใช่อาจารย์มืดแล้วเนี่ย
เออ
สอนล่วงเวลานะอาจารย์
อ๋อ
ลงเวลาอย่างนี้ไม่ได้นะอาจารย์
อ๋อ ครูสอนพิเศษ
เพราะว่าผมพาเพื่อนผมมาเรียนด้วยผม
อ๋อ ครูสอนพิเศษครูสอนทั้งวันทั้งคืนเหรอเนี่ย
เอาพิเศษอะไร ผมจะกลับบ้านไปกินเบียร์เอ้ยไม่ใช่ผมจะกลับบ้านไปอ่านหนังสือครับอาจารย์
<laughs> อย่าเพิ่งกลับสิ
อย่าเพิ่งกลับ อ้าว
เอ้า
คุณครูหายไปแล้ว
อาจารย์หายเลยเอ้า
งั้นเราไปกันเถอะเฮ้ย
เอ้ยพวกเรามันยังมีห้องเออ
ๆ ๆ ๆๆอาจารย์ทำไมอาจารย์วาร์ปได้เนี่ย
เอ้ย โอ้ยอาจารย์ มึงกลับ
ครับ บอกว่าอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับอยู่เว้ยเฮ้ย
โอเคครับอาจารย์
ไม่อาจารย์ผมจะกลับแล้ว
ครับครับ เอ้ยนี่ห้อง
โอเค หนูจะฟังอาจารย์
อาจารย์
แต่ว่า
เอ้ยนี่ห้องห้องเรียนคอม
เราปีนหน้าต่างไหมเพื่อน
ปีนหน้าต่างเหรอ
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวอาจารย์เขาก็ว่าเราหรอก
เฮ้ยจะหนีเหรอ พี่ทำลายรถ
อืม
อืม เรากำลังหา
เลย
แล้วมันจะกลับบ้านไปกินเก๊กฮวยอ่ะกล้อง
พวกนี้ช่วยดีๆไม่ได้นะผมมันกับแกล้งเราตลอด
รถมันหยุดแล้วไอ้ก้อง
เอ้ยพวกเรามายืนมายืนดูวิวตรงนี้กันดีกว่าเออไม่เป็นไร
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง
หรอก
เดี๋ยวนะตรงนี้ไปได้ไหมอ่ะ
อย่าไปอย่าไปเดี๋ยวอาจารย์ก็ว่าหรอก
เราไม่ได้ไป
เนาะอาจารย์ไม่อยู่นะตอนเนี้ย
หรือว่าเราไปขับรถเล่นก่อนดีไหม
ไหนรถเราอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
รถเหรอ โดนอาจารย์ยึดไปแล้วมั้งเฮ้ย
อุ๊ย
เฮ้ยผีหลอกวิญญาณเอ้ยมีคนผลัก
อุ๊ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เราไปไหนไม่ได้
เฮ้ยผีหลอกวิญญาณหลอน
ฮะ
เฮ้ยรถหายเฮ้ยเอาแล้วก็หาย
ฮะเพื่อน
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
นี่มันโรงงาน ไม่ใช่โรงเรียนผีสิงเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
แกไปไหนไม่รอดหรอก
ฮะ
ไงไปไหนไม่รอดเออ
เข้าโรงเรียนก่อนนักเรียน
เอาเข้าก่อนเข้าก่อน
เฮ้ยเข้าเข้าไปเข้าไปเฮ้ย
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ผีหลอกผีหลอกอาจารย์อยู่ไหนเนี่ยอาจารย์
โอ
อืม
<laughs>
้
อาจารย์ผมขึ้นไปหาที่ห้องครูใหญ่นะ
ผีหลอกวิญญาณหลอนอะไรครับเนี่ย
ผีหลอกวิญญาณหลอนเฮ้ย
ครับอาจารย์มาแล้ว
ๆ ๆ อาจารย์ตกใจ อย่าตกใจอาจารย์อะไรเนี่ย
เฮ้ยอาจารย์เป็นไร
อาจารย์ครับ ที่นี่
อาจารย์พูด
ครับ
ที่นี่มีประวัติหรือเปล่า
อะไรอีกครับ
ฉันหิวโอริ
อาจารย์
มีประวัติใช่มัน
โอ
หิวอะ
มีประวัติอะไรหรือเปล่าฉันหิวโอริโอไอ้กล้องมีโอริโอไหมเพื่อนเราไม่มีโอริโอ
อาจารย์หิวโอรีโอ อาจารย์ เพื่อนหนูให้อาจารย์ไปหมดแล้วอาจารย์ยังกินไม่อิ่มอีกเหรอเนี่ย
โอริโอผมผมมีอยู่ แต่มันไม่เยอะผมต้องแบ่งไว้กินด้วยอะ
โอ้เนี่ยผมต้องกินเนี่ย
หนูก็ต้องกินเหมือนกัน
โอริโอคุกกี้
เจอครู
อาจารย์
จานเจอ
ที่ห้อง
เจอ
เจอครู
ครู
ปกครอง
ที่ห้องปกครองอีกแล้วเหรอ
ครู บอก อ้าว ทำไมอะ
อ๋อพวกเราทำอะไรผิดวะเนี่ย
ทำไมอาจารย์
เอออะไรอ่ะเจอที่ห้องปกครองอีกแล้วอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ครูจะบอ
เออเอา
ครับครับอาจารย์ครับ
กว่า
งั้นหนูเสียสละยืนเอง งั้นครูจะบอกว่า
งาน
ว่า
บอกว่าอะไรเนี่ย
บอกหนูว่า อาจารย์ เฮ้ย
เอ้ยเออ
เอ๊ะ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 
เอ้ยเอ้ย
คือพวกหนูพวกหนูต้องเต้นใช่ไหมเนี่ย?
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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 
เออ เออ
<laughs>
เอ้ยเอ้ยอาจารย์อาจารย์โคตรเฟี้ยวกล้องโอ้อาจารย์ทำไมอาจารย์เฟี้ยวเงี้ยโคตรวัยรุ่นเลยอาจารย์
เอออ้าวอ้าวอาจารย์ คือเออ
เอาล่ะพวกเธอ
เอ้ยเอาละเอ้ยอาจารย์
เอาล่ะ
เรียนจบละ
โอ้ยังไม่หายสนุกเลยพวกเธอเรียนจบแล้ว
ออกไปได้ละ
พอเธอเรียนจบ ฮะจริงเห
อ่ะ
รำคาญ
รอ
จริงเหรอครับ
ไปเพื่อนไปฉลอง
ไปเลยละรำคาญเอ้า
น้องว่าเราต้องไปฉลองอย่างงี้
เอาเขา เอาเขาเขาเขาให้เราไปเราก็ไปสิกล้องเออ
นี่เราออกทางนี้เลย
ไปฉลองกันดีกว่าทุกคน
เอ้ยทำไมหน้านายเป็นอย่างนั้นนะกล้องหน้านายเหมือน
โอ๊ยจมน้ำจมน้ำ ค่ะ
เหมือนแบบคนแบบทำหน้าเหม็นขี้เลยเพื่อนเมื่อกี้
ๆเออ
ฉันมีแผนสำรองตลอด
อะไรวะ
อ้าว
เฮ้ย แกมีรถอีกคันหนึ่งเหรอ?
โอ้ย
รถเหมือนว่าอ่ะ
กูลืมบอกครับจาน
กูลืมบอก
ครับอย่าแอบ
อย่าอย่าไปกินเหล้า
ไม
ไม่มีใครแอบไปกินเหล้าครับ
่
ไม่ม
ไม่มีใคีรเขากินเหล้ากันจาน
ถ้ารู้นะ
ถ้ารู้นะเออ
คือพวกเราอายุยังไม่ถึงเขาไม่ให้เข้าร้านหรอกอาจารย์ไม่มี
ใช่อาจารย์แต่
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
เออ
หนู
อาจารย์อย่าเพิ่งไปครับอาจารย์
จะเอาโอรีโอให้อาจารย์ หนึ่ง อัน
อาจารย์เห็นรถรถพวกผมบ้างไหม
เออ
หนึ่งชิ้น เอาไป
รถพวกผมจอดไว้ข้างหน้าโรงเรียนแต่มันหายไปไหนไม่รู้ผมมีน้ำมันมา
อืม
อาจารย์หนูอยากรู้
รถมันหายไปไหนไม่รู้เนี่ย
โรงเรียนนี้มี
อ่านไม่รู้
จะไม่รู้
ขโมยด้วยเหรอเนี่ย
โอ้ก็
อย่าบอกนะว่ามีขโมย
นั่นน่ะสิเพื่อน
โอ้ก็กล้องเสียบกุญแจทิ้งไว้อ่ะไม่มีใครขโมยก็แย่ละ
งั้น งั้นพวกเราเดินไปไหม
นะ
ได้
เออ
อาจารย์งั้นพวกผมเดินกลับบ้านก่อนนะ
มันมีผีหลอก
อ่า
อาจารย์ แล้วอย่างงี้ถ้าพวกหนูเดินไป
เฮ้ยพี่หลอกวิญญาณหลอน
โอ้
พี่หลอกวิญญาณหลอนไปดีกว่าเพื่อน
เฮ้ยอาจารย์วิ่งเข้าไปแล้วเนี่ย
ต้องต้องไปกินเหล้าต่อดีกว่าเพื่อน
<laughs>
หนีไม่รอดหรอกเฮียเลย
ผีไม่มีจริงหรอก
เฮ้ยพวกแก
ๆไปกินเหล้าไปกินเหล้าไปกินเหล้ากันดี
เพื่อน
ไปไปไป
กว่า
พวกแกตัดสินใจผิดแล้ว
ไปเพื่อนไปกินเหล้าดีกว่าผีหลอกบอก
ผีไม่มีจริงในโลกนี้หรอกเพื่อน
ใช่ใช่ไอ้ยกล้องจำทางจำร้านเหล้าได้เปล่าว่าทางร้านเหล้าไปทางไหนแล้วเพื่อน
จำได้ดิวะเพื่อน
ตรงไปแล้วเลี้ยวขวาไง
โอ้ นี่เจ้าตองจำแบบทางร้านเหล้าได้แบบโคตรแม่นอ่ะ
นี่ไงทุกคนเราจะไปดักรอ
ใช่ แล้วก็ไปตรงนี้ต่อเพื่อน นี่ไงจะถึงแล้ว
อืม เอ้ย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 
ถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
อ่าเราปาร์ตี้กันต่อดีกว่า
นี่ร้านนี้ใช่ไหม ตองจำได้
ใช่ใช่ใช่ทุกคนเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
จาน
อุ้ยชิบหายแล้ว
อาจารย์
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยฟังฟังฟังเดี๋ยวเดี๋ยวกูแก้ตัวให้เดี๋ยวกู
My God
โอเคโอเคครับจาน
แก้ตัวให้ ครับอาจารย์
อาทำอะไร
อ๋อพวกผมไม่ได้มาเที่ยวครับแค่แวะมาเยี่ยวเฉยๆครับอาจารย์
อาจารย์
อื
เอาคือ
อาจารย์ หนู หนูมาฟังเพลงเนี่ย
ม
ที่นี่มันแบบมีนักร้องด้วย
แกแวะมาเยี่ยมกันที่นี่ใช่ไหมฉันจะ
เออ
ฆ่าเลย
เฮ้ยไอ้ตอนเดี๋ยวเขาก็รู้หรอกไม่กินเหล้า
อืม
ไม่ หนูมาฟังเพลงเฉย ๆ หนูไม่ได้มากินเหล้า
เอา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 ไม่อาจารย์เอาเครื่องดนตรีออกไปอ่ะเอา
อ้าว อาจารย์ หนูจะฟังเพลง
เอ้ยจาน
อาจารย์ครับ
อาจารย์ตี
ใจเย็น
อาจารย์ใจเย็น
ดนตรีหนูทำไมอาจารย์ไม่สอน
ห้ามขายเหล้า ให้เด็ก
ดนตรีหนูหนูก็เลยต้องมาฟังเพลงเนี่ย
น้อยนะ
เอาไปเลย
ห้ามขายเหล้าให้เด็กน้อยนะ
ห้ามขายเหล้าให้เด็กน้อย เอ๊ย
เอา
ไม่มี
โอ้พวก
งี้
แล้ว
ผมพวกผมไม่กินเหล้ากันครับ
เดี๋ยวอาจารย์ร้องเพลงให้ฟัง
พวกหนูอายุไม่ถึงด้วยเนี่ยอาจารย์
เอางี้
ใครจะมาเดี๋ยว
เดี๋ยวอาจารย์จะร้องเพลงอ๋อได้ครับได้ครับ
ร้องเพลง อ๋อโอเคอาจารย์พวกหนูจะฟัง
ได้เลยครับอาจารย์เอ้ยทุกคนเราจะได้ฟังอาจารย์วิทยาศาสตร์ร้องเพลงว่ะทุกคนเอ้ย
เดี๋ยวพวกผมพวกผมขอไปนั่ง
โอเค งั้นหนูจะรับชมรับฟัง
ขอหนึ่งบทเพลงครับอาจารย์จัดมาเลยครับขอเด็ดเด็ด
ได้เลยเดี๋ยวอาจารย์ร้องให้หนึ่ง
มีไมค์
จัดไป
บทเพลง
เรียบร้อยด้วย
จัดไป
ไป
ซี บี ดี บี ดี ดอบดอบ yeah
เออ
Yes
yeah C B D B D ดอบดอบ yeah
โอ้โอ้ my
yes
C B D B D
god
ดีบีดีดอมดอม
ดอบดอบ yeah
yes
yes เออ
yeah C yeah.
โอ๊
เออเอ้ย
ยเพื่อนหนูอยากอด
โอ
โอ้โฮ
้
โว้วรออะไรล่ะครับทุกคนปรบ
เออ
ปรบมือ
มือ
สุดยอดเลยครับอาจารย์
แปะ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 อาจารย์ผมขอยึดไมค์กลับบ้านนะครับอาจารย์
หนูปรบมือให้เลย
โอ้อะไรอะก็ไม่ชอบเหรอ
<laughs>
ร้องอย่างงี้ กล้องเอามาจะทิ้งเลย
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมคงขอตัวลาไปก่อนทุกคนอยากให้ผมช่วยใครหรือแกล้งกันตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมานะ
นี่ถังขยะอยู่นี่กล้อง
สงสัยร้องห่วย
ครับผม
ถังขยะอยู่นี่ทิ้งตรงนี้เลย
<laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย